ไฮโซกี้ร่ายยาวความหวานถึง มินนี่ ครบรอบ2 ปีเห็นอะไรก็เป็นสีชมพู เผลอแป๊บเดียวคู่ของนักแสดงสาวมินนี่ภัณฑิรากับหวานใจหนุ่มไฮโซกี้สราวุธก็คบกันมาได้2 ปีแล้วแถมยังหวานไม่แผ่วจริงๆ โดยล่าสุดยิ่งหวานเข้าไปอีกกับโอกาสพิเศษเพราะว่าเป็นวันครบรอบ2 ปี โดยทางด้านไฮโซกี้ที่ได้แชร์โมเมนต์หวานลงโซเชียลเขียนความในใจถึงมินนี่เรียกว่าหวานตั้งแต่ประโยคแรกจริงๆ และนอกจากจะมีคำพูดหวานๆแล้วไฮโซกี้มินนี่ต่างก็ทำเซอร์ไพรส์มีของให้กันด้วยตามแคปชั่นที่ได้เขียนไว้ว่า มีคนเคยบอกผมว่ามนุษย์เราไม่สามารถจะ in love ได้เกิน2 ปี อันนี้ไม่น่าจริงนะ เพราะนี้เกิน 2 ปีแล้วผมยังเห็นอะไรเป็นสีชมพูอยู่เลย Happy Anniversary 912 Day นะคะ ขอให้น้องมินมีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆ อย่างนะ ขอบคุณสำหรับโอกาสในวันแรกที่เปิดใจให้เฮียได้ดูแลหัวใจของหนูนะคะ ถึงแม้จะให้เฮียรออยู่นานก็ตามขอบคุณสำหรับความดูแลเอาใจใส่ขอบคุณสำหรับความหวังดีเสมอขอบคุณที่ยืนอยู่เคียงข้างเสมอในวันที่ดีและวันที่ไม่ดี ขอบคุณที่รักเฮียและรักทุกคนที่เฮียรักขอบคุณที่ทำให้ชีวิตเฮียมีความหมายและสดใสทุกวัน ขอบคุณที่ทำให้เฮียยิ้มและหัวเราะทุกวันขอบคุณที่ทำให้โลกเป็นสีชมพูขอบคุณที่เข้าใจและพยายามปรับตัวเข้าหากันเสมอขอบคุณหนูเยอะแล้วอยากจะบอกหนูว่าเฮียรู้สึกว่าเฮียเป็นผู้ชายที่โชคดีที่สุดในโลกเลยที่ได้ผู้หญิงที่น่ารักกกและใจดีมีจิตใจสวยงามที่สุดมาครอบครองใครได้ไปก็คือโชคดีถึงจะติดๆหน่อยแต่คนติดคือคนที่พิเศษนะจะบอกว่าชอบคนติดวันนี้ขอหวานแบบเป็นตัวของตัวเองหน่อยนะหนูบอกไม่ชอบให้เฮียเขียนเยอะนานๆทีปีละ1 ครั้งเฮียจะดูแลหนูให้ดีที่สุดนะคะตามที่เคยสัญญาไว้ทุกอย่างตอนจีบหนู เรามาทบทว่านกนทุกกปีนะคะเพื่ออายุดอวยกนนานอนอไปอาจจะตอกละนอลืมอได้ก็มาทบทว่านกนจะได้หวานอกนอเมื่ออนอว่านอแรกอทุกกกว่านอไม่มีแผลว่าไม่มีจืดจางอขอให้หนูได้ทำในสิ่งงอที่หนูชาอบอนะคะทำให้สิ่งงอที่หนูอายากอทำชีวิตตอคืออาการเรียยอนอรู้พีดาบ้างอถูกอบ้างอก็เรียยอนอรู้ในสิ่งงอที่ผิดพอลาดะและพันทอนาตวะเองอไปเลืออยยจะได้ไปนอคอนอเกงอคือนอทุกกวานอนะคะขอให้อะไรที่ฝันไว้ได้ตามฝันทุกอย่างนะคะขอให้เป็นนักแสดงที่เก่งที่สุดได้บทที่ชอบเยอะๆนะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเฮียจะยืนอยู่เคียงข้างหนูเสมอปกป้องหนูเสมอนะคะเฮียเซอร์ไพรส์หนูหนึ่งวันอีกวันโดนเซอร์ไพรส์ กลับ น่ารักจังขอบคุณมากๆนะคะดอกไม้อลังการมากของขวัญก็น่ารักมากถึงความรักของเราอาจจะเปิดเผยเต็มที่ไม่ได้บ่อยๆแต่เฮียว่ารักเรามันก็น่ารักมากๆและก็อาจจะมีประโยชน์และเป็นข้อคิดให้คนรักอีกก็หลายๆคู่นะคะเฮียรักหนูมากๆนะคะมากกว่าที่จะเขียนอธิบายออกมาได้เขียนไปเขียนมาเริ่มยาวพอละดีกว่า Happy Anniversary once again นคอ912 Day in Gladifandia.